เบี้ยหวัด หวัดคืออะไร มีที่มาอย่างไรทำไมเบี้ยต้องหวัด ภาพ ประกอบเนื้อหา เคยสงสัยหรือไม่ในคำว่าเบี้ยหวัดหวัดคืออะไร
แม่ดุเหรอ
แน่นอนว่าหวัดในที่นี้ไม่ได้มีที่มาจากไข้หวัด
โดนแม่ดุเหรอ ทำอะไรให้แม่ดุ
แล้วมีที่มาจากไหนเกี่ยวข้องอย่างไรกับเงินตอบแทน
หึ ทำอะไรให้แม่ดุอะไปเกาตูดให้เขาสิ
พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานอธิบายคำว่า
ไปเกา
เบี้ยหวัด
ไปเกาตูดให้เขาสิ
ว่าเป็นคำโบราณหมายถึงเงินที่มีกำหนดจ่ายเป็นรายปีให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์หรือข้าราชบริพารจากเงินงบประมาณรายจ่ายหมวดเงินอุดหนุนของสำนักพระราชวัง
ไปดิ ไปถูกตาแม่บอดนะ
เงินปีหรือเบี้ยหวัดเงินปีก็เรียก
อืม ตาแม่บอดแล้วทำไง
หรืออีกความหมายคือเงินตอบแทนความชอบที่ให้แก่ทหารที่ออกจากประจำการ โดยจ่ายเป็นรายเดือนตามข้อบังคับของกระทรวงกลาโหม แต่ก่อนที่จะไปดูที่มาของคำว่าหวัดขอย้อนไปที่คำว่า
ไปตูดตาแม่บอดแล้วจะทำยังไง
เบี้ย ก่อนสักเล็กน้อย เบี้ย เป็นชื่อหอยทะเลชนิดหนึ่งใช้เป็นเครื่องประดับและเงินตราแลกเปลี่ยนซื้อขายมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยเบี้ยที่ใช้เป็นเงินตรามีสองชนิดได้แก่หนึ่ง
เกาตูดให้เขาดิ
ชนิดไซปราเออาโมเนตาลิน เรียกว่าเบี้ยจั่นหรือเบี้ยจักจั่นและ สอง ชนิดซี แอนนูลัสลิน เรียกว่าเบี้ยแก้วหรือเบี้ยนาง ภาพ หอยเบี้ย พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าเบี้ยจั่นได้มาจากมหาสมุทรอินเดียส่วนเบี้ยนางได้มาจากหมู่เกาะฟิลิปปินส์และเกาะบอร์เนียว ในอดีตมีการใช้เบี้ยกันทั่วไปดังปรากฏว่าพบโบราณวัตถุเงินตราประเภทนี้มากมายในหลายแหล่งขุดค้น รวมถึงปรากฏการใช้คำว่าเบ้เท่ากับเบี้ยในจารึกหลายหลักเช่นจารึกวัดป่าใหม่และจารึกถ้ำจอมธรรม ในสมัยกรุงศรีอยุธยาอยุธยาลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็บันทึกถึงเบี้ยเอาไว้ส่วนหนึ่งว่า เงินตราราคาต่ำที่สุดที่ใช้กันอยู่ในประเทศสยาม ก็คือเปลือกหอยเล็กๆดังที่ข้าพเจ้ากล่าวถึงมาแล้วนั่นเอง กับได้แสดงภาพเท่าขนาดและรูปพรรณจริงให้เห็นแล้ว ชาวยุโรปที่อยู่ในประเทศสยามเรียกเบี้ยนี้ว่า กอริและชาวสยามเรียกว่าเบี้ย เบีย เบี้ยชนิดนี้งมกันได้มากมายที่เกาะมาลดีเวออ มัลดีฟ ลางทีก็มีมาจากประเทศฟิลิปปินส์ แต่เป็นจำนวนน้อย ภาพ วาดเงินพดด้วงและหอยเบี้ยในบันทึกของลาลูแบร์ กลับมาที่คำว่า หวัด จากข้อมูลใน สยามประเภท ของกสร กุหลาบอธิบายไว้สรุปความได้ว่า หวัด มาจากคำว่า วันสอ แปลว่าขวบฝนหนึ่งหรือฤดูฝนคราวหนึ่งซึ่งตรงกับคำว่าวันษาหรือพรรษานั่นเองขณะที่พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานอธิบายคำว่า วันสอ ว่าเป็นคำบาลีสันสกฤตหมายถึงปี พัด ฝน ทั้งนี้กสร กุหลาบอธิบายว่าสมัยโบราณจะเขียนว่า เบี้ยวันสอ เพื่อสื่อถึงการแจกเบี้ยปีละครั้ง แต่คำที่ว่าหวัดใช้ตัวหอนำหน้าตัววอนั้นผู้เขียนคัดลอกต่อต่อมาคลาดเคลื่อนผิดไปใช้เป็นหวัดแต่ผู้อ่านเลียงว่าหวัดนั้นถูกแล้ว อย่างไรก็ตามคำอธิบายของกสร กุหลาบเรื่องการอ่านออกเสียง วันสอ ว่า หวัด ดูจะขัดแย้งในตัวเพราะหากลองฟังเสียงต้นฉบับในอินเดียวาชาตัวนี้แปลว่า ปี และเป็นที่มาของคำว่า วันสอ นั้นอินเดียอ่านออกเสียงว่า วัด ในภาษาไทยก็อ่าน วันสอ ว่า วัด เป็นไปได้หรือไม่ว่าคำว่า เบี้ยวันสอ สมัยโบราณอ่านว่าเบี้ยวัดเมื่อมีการจดบันทึกก็เขียนว่า เบี้ยวัด แต่มีการคัดลอกผิดเติมตัว หอ เพิ่มเข้ามาจนกลายเป็นคำว่า เบี้ยหวัด หรือแท้จริงแล้วในอดีตก็อาจอ่าน เบี้ยวันสอ ว่าเบี้ยหวัดมาตั้งแต่ต้นอย่างที่กสร กุหลาบอธิบายแต่ก็ดูจะย้อนแย้งกับคำว่า วันสอ ที่อ่านโดดโดดว่า วัด ไม่ได้อ่านว่า หวัด เหมือนอย่างคำว่า ทศวรรษ ก็อ่านว่าทศวรรษไม่ได้อ่านว่าทศวรรษ ทั้งหมดนี้ก็คือที่มาของคำว่า เบี้ยหวัด โดย หวัด ในที่นี้ไม่ได้มาจาก ไข้หวัด แต่มาจาก วันสอ หมายถึงปี ฝน ฤดูฝนซึ่ง หวัด ใน ไข้หวัด ก็คงมีที่มาจาก วันสอ นั่นเองโดยไม่ต้องสงสัย นั่นคือพอเข้าฤดูฝนเมื่อใดต้องเจ็บป่วยเจ็บไข้ทุกครั้งไป ซึ่งทางการแพทย์ปัจจุบันอธิบายว่า เมื่อฝนตกจึงมีความชื้นในอากาศสูง เชื้อไวรัสและแบคทีเรียแพร่กระจายในอากาศ และสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้ง่าย ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงให้เจ็บป่วย ส่วนเรื่องวัดหวัดว่าสมัยโบราณออกเสียงอย่างไรกันแน่ อ่าน หวัด ตั้งแต่ต้นหรืออ่าน วัด แล้วเพี้ยนมาหรือไม่ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาสืบค้น ชี้แนะและเผยแพร่ความรู้ต่อไป